สวัสดีค่ะ เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้าน Bookworm ของเรานะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้นั่นเอง อันนี้เป็นเครื่องอ่านหนังสือ e-reader นะคะ ยี่ห้อ Kobo รุ่น Libra 2 ฝ้ายได้มาในสีขาวนะคะ เครื่องนี้ฝ้ายได้มาจากที่ฮ่องกงนะจำได้ว่าแบบยี่ห้อนี้หาซื้อยากมากในเมืองไทย เพราะมันไม่มีใครนำเข้ามาขาย แล้วก็รู้สึกว่าที่อเมซอนอ่ะก็ไม่ส่งประเทศไทยด้วย แล้วหลังจากที่ได้มาไม่ถึงอาทิตย์ Amazon ก็จัดโปรโมชั่นส่งฟรีที่เมืองไทยแถมลดราคาด้วยนะ แล้วมากไปกว่านั้นก็คือมีร้านในแอปส้มเนี่ยเอาเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วด้วย ก็คือตอนนี้ถ้าใครอยากได้ยี่ห้อนี้เนี่ยก็หาซื้อได้ไม่ยากละ เดี๋ยววิดีโอนี้ฝ้ายจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานเครื่องนี้หลังจากที่ได้มาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ อ่านหนังสือจบไปแล้ว 1 เล่ม ว่ามีอะไรที่ฝ้ายชอบไม่ชอบในเครื่องอ่านหนังสือยี่ห้อนี้บ้าง แล้วก็อยากที่จะเอามาเปรียบเทียบนะคะกับเจ้า Kindle Paperwhite อันนี้เป็น Gen 11 นะคะว่าใน 2 เครื่องนี้มันมีความเหมือนความแตกต่างกันยังไง แล้วก็เผื่อว่าใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าแบบเอ๊ะจะซื้อ Kobo ดีหรือว่าจะไป Kindle ดีก็อาจจะช่วยในการตัดสินใจได้ ไปดูกันเลย First impression ของฝ้ายตั้งแต่เห็นเครื่องนี้ครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาสวยมาก รุ่น Libra 2 เนี่ยเขาผลิตออกมา 2 สีนะคะ คือสีขาวกับสีดำสำหรับฝ้ายเราต้องสีขาวเท่านั้นค่ะ
ซึ่ง
วัสดุของตัวเครื่องเขาก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมี texture แบบนี้สวยงามมากโลโก้ของยี่ห้อเครื่องสลักไว้แบบนี้นะคะ
มีโล
แล้วก็ปุ่ม power อยู่ด้านหลังที่ซื้อมาเนี่ยฝ้ายได้มาพร้อมกับเคสแม่เหล็กนะคะ
ตอน
แต่ว่าฝ้ายไม่ชอบใส่เคสแม่เหล็กเพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักก็เลยไปสั่งเคสซิลิโคนมาใส่แทนนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเบากว่า แล้วก็เวลาถือมันหนึบติดมือเดียเครื่องนี้มีหน้าจอแสดงผล 7 นิ้วนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปลี่ยนหน้าอยู่ทางด้านข้างของเครื่องของตัวเครื่องก็จะคล้ายๆกับ
ลักษณะ
Kindle Oasis นะคะ ซึ่งฝ้ายไม่มีก็เลยจะเอา Boox รุ่น Leaf 2 มาเปรียบเทียบให้ดูแทนขนาดหน้าจอขนาดตัวเครื่องความหนาน้ำหนักเนี่ยพอๆกันเลยค่ะลักษณะดีไซน์ของตัวเครื่องจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ
ขนาด แต่ละ
ซึ่งฝ้ายคิดว่าเคสเนี่ยไม่น่าจะใส่ด้วยกันได้
สเปคคร่าวๆของ
ของเจ้า Libra 2 เนี่ยก็คือจะมีความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 300 ppi นะคะ มีความจุ 32 กิก แต่ว่าเพิ่มเมมไม่ได้นะ power เขาจะอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ
ปุ่ม
พอกดเข้ามาก็จะเข้ามาถึงหน้าที่เราอ่านค้างเอาไว้ปุ่มเปลี่ยนหน้าจออยู่ด้านข้างของตัวเครื่องนะคะก็มีฟังก์ชัน
มี แล้วเขา
Auto Rotate ด้วยนะคะ เผื่อว่าเปลี่ยนมือสลับอ่านซ้ายขวาเขาก็จะพลิกหน้าให้อัตโนมัติเลยกดไปที่ด้านบนของหน้าจอนะคะ
พอเรา
มันก็จะมีแถบเมนูเลื่อนลงมาแบบนี้ ไอคอนแรกนี้นะคะ เป็นไอคอน Auto Rotate ฝ้ายปิดเอาไว้จริงๆ แล้วมันสามารถที่จะ Auto Rotate ได้ทั้งหมด 4 ด้านเลยฝ้ายล็อกแบบ
แต่ว่า
landscape เอาไว้นะคะ ฝ้ายให้มัน rotate แค่แบบ portrait อย่างเดียว ไอคอนถัดมาก็จะเป็นการปรับความสว่างของหน้าจอนะคะ ก็จะมีทั้ง brightness แล้วก็ natural light หรือว่า warm light นั่นเอง เราสามารถที่จะปรับความสว่างจาก pop up เมนูตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าที่ฝ้ายชอบมาก ๆ เลยก็คือขณะที่เราอ่านอยู่เนี่ย เราสามารถปรับความสว่างโดยการเลื่อนนิ้วขึ้นลงบนหน้าจอแบบนี้ได้เลย มันสามารถปรับได้อย่างละเอียดมากเลยนะวิธีเนี้ยเพราะว่าขณะที่เราเลื่อนนิ้วขึ้นแบบเนี้ยความสว่างความมืดอ่ะมันก็ค่อยๆ ขึ้นลงทีละเปอร์เซ็นต์ทีละเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะอันนี้คือหนึ่งในฟังก์ชันที่ฝ้ายปลื้มมากๆในเครื่องนี้เลยค่ะ ส่วน natural light นะคะหรือว่า warm light เนี่ยต้องค่อยๆใช้นะ เพราะว่าถ้าเกิดปรับไปสุดก็คือส้มมากๆ เครื่องนี้เขามี dark mode ด้วยนะคะ แต่ฝ้ายว่ามันหาค่อนข้างยากนิดนึง เพราะมันต้องกดเข้ามาในเมนูแบบนี้แล้วก็เลื่อนลงมา ถึงจะเจอฟังก์ชัน dark mode ให้เรากดติ๊กลงไปในช่อง on แบบนี้นะคะ มันก็จะ activate dark mode ให้เราเลย ซึ่งการเปิด dark mode อ่านหนังสือเวลากลางคืนเนี่ยมันสบายตามากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ฝ้ายเอามาเปรียบเทียบการปรับตั้งค่าความสว่างแล้วก็ปรับ dark mode กับ Kindle Paperwhite 5 นะคะสำหรับ Kindle นะคะเราแค่ swipe หน้าจอลงมาเราก็สามารถปรับ brightness warm light หรือว่าปรับ dark mode ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของการปรับ brightness เนี่ยฝ้ายให้ Kobo ชนะนะ เพราะมันสามารถปรับได้จากหน้าจอเวลาอ่านใช่ปะแต่ว่าสำหรับการเปลี่ยน dark mode อะ Kindle เขาสะดวกกว่าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเมนูเดียวกัน แค่ swipe หน้าจอลงมาแล้วก็กด dark mode มันก็เปลี่ยน dark mode ให้แล้ว คือไม่ซับซ้อนเท่า Kobo ในส่วนของการแสดงผลข้อมูลในการอ่านนะคะ Kobo เขาก็สามารถที่จะเซตได้ มันจะมีทั้ง header แล้วก็ footer ในส่วนของ header หรือว่าด้านบนนะคะ ก็จะเป็นการบอกข้อมูลในแต่ละบทว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่หน้าหรือว่าเหลือกี่นาที ส่วน footer หรือว่าข้อมูลด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับว่าหนังสือเล่มนี้อ่านมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเหลืออีกกี่ชั่วโมงถึงจะอ่านหมดเหลืออีกกี่หน้าถึงจะอ่านหมดเล่มแล้วเขาก็มี progress bar ให้เราดูด้วยนะคะ ว่าเราอ่านมาแล้วประมาณเท่าไหร่ของเล่มนี้ ส่วนใน Kindle ก็มีข้อมูลเหล่านี้บอกเหมือนกันนะคะ แต่ทุกอย่างจะอยู่ด้านล่างหมดเลย อย่างอันนี้ Kindle ก็คำนวณมาให้นะคะ ว่าบทนี้เหลืออีก 3 นาทีถึงจะอ่านจบบท แล้วก็เล่มนี้อ่านมาแล้ว 13%หรือว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนข้อมูลเราก็สามารถที่จะกดไปตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนให้ว่าเออเหลืออีกกี่ชั่วโมงถึงจะหมดเล่ม ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เห็นฟอนต์น่ารักน่ารักแบบเนี้ยจริงๆ แล้วมันไม่ได้มีมาในเครื่องนะฝ้ายเอามาลงเองนะคะสำหรับ Kobo เนี่ยจำเป็นที่จะต้องลงฟอนต์เลยนะคะ เพราะว่ามันอ่านภาษาไทยไม่ได้ถ้าไม่ลงฟอนต์ไทยนะ อันเนี้ยคือมันแสดงผลเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยอะแต่พอลงฟอนต์ไทยแล้วมันก็จะแสดงผลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ไม่มีปัญหาใดๆ ฟอนต์ที่ฝ้ายลงชื่อว่า Rainbow นะคะฝ้ายชอบตัวแบบการ์ตูนการ์ตูนน่ารักแบบนี้อ่านแล้วเพลินตาดี ทั้ง Kobo แล้วก็ Kindle นะคะ เวลาที่เราอ่านหนังสือค้างเอาไว้แล้วเราต้องการที่จะเข้าสู่ sleep mode เนี่ยเรากดปุ่ม power เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นภาพพักหน้าจอเป็นภาพหน้าปกหนังสือเล่มนั้นที่เราอ่านอยู่ซึ่งฝ้ายชอบมากนะคะฝ้ายชอบให้เขาโชว์หน้าปกแบบนี้ยิ่งเล่มไหนหน้าปกสวยๆนะมันดีต่อใจมากเลยแม้กระทั่งถ้าเป็นไฟล์ PDF นะคะ อย่างอันเนี้ยฝ้าย sideload มังงะเข้ามาเวลาอ่านเสร็จแล้วปิดภาพพักหน้าจอเขาก็ยังขึ้นปกอยู่ดี แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Kindle อ่ะจะต้องเป็น Kindle ที่ไม่มี ad นะคะ หรือว่า remove ad แล้วเท่านั้นมันถึงจะขึ้นหน้าปกของหนังสือที่เราอ่านอยู่ แต่ถ้าเปิดไฟล์ PDF อ่านใน Kindle อ่ะเขาไม่ขึ้นหน้าปกให้นะทุกคน เขาจะขึ้นปกให้เฉพาะไฟล์ EPUB เท่านั้น ถ้าไม่งั้นมันก็จะกลายเป็น default screen saver ของ Kindle ที่เขาให้มาแบบนี้ค่ะสำหรับการอ่านไฟล์ PDF ของเครื่อง Kobo Libra 2 เนี่ยฝ้ายรู้สึกว่าการแสดงผลเขาโอเคเลยนะคะ ต่อให้หน้าจอจะแค่ 7 นิ้วก็ตาม ยิ่งถ้าตั้งค่าอ่านแบบแนวนอนด้วยแล้วนะคะฝ้ายรู้สึกว่าโอเคเลยอะไม่แย่เลย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะ Kobo Libra 2 ฝ้ายรู้สึกว่าถ้าใครใช้ Kindle อยู่เนี่ยน่าจะทำความคุ้นเคยได้ไม่ยากมากนะคะ แต่ถ้าใครเน้นอ่านหนังสือภาษาไทยนะคะ โดยเฉพาะอ่านผ่านแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยฝ้ายก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะมันเป็นระบบปิดเหมือนกับ Kindle เนี่ยมันไม่สามารถที่จะinstall แอปอะไรได้เลยฝ้ายก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆคนในการตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะซื้อดีหรือว่าไม่ซื้อดี หรือว่าถ้าเกิดใครมี Kindle อยู่แล้ว เราจะงอกเพิ่มสักอีกเครื่องหนึ่งดีไหม โตแล้วอ่ะจะมีเครื่อง e-reader กี่เครื่องก็ได้